เออ
พอ
ครับ
ลุงเวทใส่สองช้อนจ้ะ
ผมต้องสามแล้วผม
มักมันเข้มข้นดี
จัดหนักอีหลีมาน้ำตาลครับวันที่นี้ โอ้ได้ผลดีเลยลุงเวทเป็กไข่นี้นิ่งมากเลย
นิ่งเงินเนาะว่าสั่นเงินเนาะ
ครับ สองสอนพูนๆเลยครับผม
เนี่ย ขออภัย
<laughs> ตักใส่บสะใจครับผมเทเลย ก็ต้องเข่าเลยเด้อเดี๋ยวว่าล่ะ
เสียงปุ่มเสียง
เป็นซอสพริกวันที่นี้นี่เป็นแบบใดเส้นกลางครับผม
เส้นกลางครับผม
พี่หน่อยจะค้ำก่อน
อ่ะ
จัดไปครับพี่หน่อยต้องค้ำยิ่งใหญ่ครับผม
อืม
สวยดีครับเส้นมีเหลืองมันงามดีตอนนี้ออร่ามันดีเนาะแต่กับมันแสบว่ะมันหอม
สุดยอด
นี่แหละครับที่เด็ดเลย ตามเลยโหระพาหอม
ที่เรียน
แมนอีหลี พริก ครับต้องแบบนี้ อ่ะลองเส้นกลางครับ
Luk Esan กินเลยพี่น้องเสียงโอ้ย
รู้เลย เผ็ด
เผ็ดบอก น้องจง เติมให้หลายเบิด
ลงเบิดแล้ว
เดี๋ยวมาดูใจกัน
เบิดหรือบ่
เบิ้ล
ปาด
เบิ้ล
เผ็ดมากเลย แต่พอดีกินนะครับผม เป๊ะเลยรสชาติมักเข้มข้นที่ละ เดี๋ยวให้พี่หน่อยชิมเบิ้งชิมเบิ้งนะพี่ ความจริงเลย
อืมครับ
ชิมชิม <laughs> มันแก้ว
เผ็ดเปรี้ยวคุณรู้มักเปรี้ยวบ่เผ็ดเปรี้ยว
แมน เปรี้ยวหวานเผ็ดเปรี้ยวหวาน
เปรี้ยวเผ็ดเปรี้ยวหวานครับผม
เวียดเลย ไปก่อนน้องเวียดเนาะอันตรายนะ
อืม เนื้อแตกเลย เอามา
กันดีขึ้นนะสร้างแล้วพี่น้องสร้างแล้ว
แต่ผมแนะนำเลยเส้นแบบนี้ต้องแบบ
สร้างมัน
บ่ขาดเลยบ่เปื่อยบ่ยุ่ยอหย่างเลย นุ่มดีด้วย ให้เว้าถูกปากบ่ถูกปากถูกปากอยู่ครับผมมักแบบเส้นจั่งซี้ล่ะ เต้าโคตรเหนียวแล้วก็บ่ขาดเลย สุดอีหลี
ร้านนี้เพิ่นขายดีอยู่
ขายดีครับเพราะว่าแซ่บอีหลีของเพิ่นสดดีมาก
ก็เพิ่นเปิดเติม6 โมงเนาะ6 โมง แต่ก่อนร้านก๋วยเตี๋ยวบ่เคยได้เปิดเด้6 โมง มีแต่2 โมง 8 โมงอันนี้6 โมงเพิ่นเปิด
มันร้อนครับผมบ่เซาความร้อนเลยแหม ให้กินทั้งไห้บัดทีนี้
มันกินเหงื่อแตก ต่าง
น้องโจกยังขี้มูกซึมเหรอครับลองเบิ่งแล้วครับผม แก้วผมอยู่บน ต้องเอิ้นเบิ่งลูกเกอร์เลยลูกเกอร์ฉลาดเด้อเฮ็ดสีแดงก็คือกินบ่เบิดบัดทีนี้
แดงน้ำนี้
บ่
ก็ไปใส่พริกแดงหลาย
แสบลิ้นผมบอกเลย
ฟ้ากินมาถึงนี่เลย
กินพริก น้ำนี่เข้มข้นมากเลย
บนร้านแต่ บ่แม่นเพิ่นขายแต่ก๋วยเตี๋ยวนี่เนาะเพิ่นขายลาบพร้อมต้ม ลาบหมูต้มเปื่อย
โอ้มึงที่ล่ะ
เบิ่งสภาพคนก่อนครับผม
คนเลย อืม
ต้องหาผักหวานๆโอ้ยยังสิเพิ่มอีก
สุดยอด
โอ้โห
ขนาดแค่ช้อนเดียวนะ
แซ่บมาก
สองมือนี่สองกะละมัง
สุดยอดเลย